ตอนนี้สับเปลี่ยนกำลังเราก็รับเป็นพิเศษมาแล้วนะครับว่าให้ระมัดระวังช่วงสับเปลี่ยนกำลัง แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้กำชับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ทุกส่วนเนี่ยได้กำกับดูแลเรื่องการปฏิบัติ เรื่องเน้นเรื่องการรักษาความปลอดภัย นี่ไม่ได้เข้มงวดไปแล้วด้านการข่าวเราก็เข้มงวดไปแล้วนะเมื่อเช้าผมก็ได้ประสานไปที่แม่ทัพภาคสี่แล้วให้เข้มงวดมาตรการด้านการข่าว
ค่ะ
มาตรการความปลอดภัยทั้งหมดนะครับได้ได้
อ๋อ
ได้กำชับไปเมื่อเช้าอีกที อ๋อไม่นะครับเราก็ได้เขาได้มีการวางแผนกำลังอยู่แล้วทั้งเรื่องสกัดกั้นไม่ให้ลักลอบเข้ามาเรื่องโควิดด้วยแล้วก็เรื่องของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่นะครับ แล้วก็ได้มีการปรับแผนการวางกำลังต่อ พระพันธกรณีนะกับสหประชาชาติซึ่งตรงนี้ถือว่าเราได้ปฏิบัติร่วมกับเรื่องของสหประชาชาติในเรื่องของการเข้าไปรักษาสันติภาพในความสันติภาพนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็มีมาตรการระมัดระวังกำลังพลที่ไปนะครับเราก็มีมาตรการทั้ง ก่อนไปแล้วระหว่างที่ไปอยู่นู่นเราก็ได้กำหนดมาตรการนะครับที่จะต้องระมัดระวังให้มากที่สุดครับ
อ๋อแต่กลับมาติดเชื้อกลับมานี่ก็คือประชาชนก็กังวล
ก็ก็เราก็มีมาตรการนะเข้ามาเข้ามาก็กักนะครับกักตัวตามมาตรการที่สบคกำหนดก็ ก็ก็ก็ต้องให้ทางกองทัพได้ชี้แจงความใจสังคมนะว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องของการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วเป็นแผนการปฏิบัติที่ได้มีการดำเนินการไปแล้วนะครับ เรื่องการชุมนุมก็ก็ก็อยู่ในกรอบกฎหมายนะครับเจ้าหน้าที่ก็ดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมในกรอบกฎหมายที่ตามที่ได้ปฏิบัติมาก็ ก็ได้รับความร่วมมือกับผู้ชุมนุมได้ด้วยความเรียบร้อยดีครับ